ตามไปกลุ่มครับ สวัสดีครับ มาวันนี้มาว่ากันด้วย crash bar นะ แล้วก็ อันนี้ติดตั้งสปอตไลท์แล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง มามั่วกันอยู่กับสายไฟครับผม น้องกำลัง ถวายให้อย่างสวยงาม นะครับ ต้องขอบคุณที่นี่ครับ Perfect on Van ครับผม คันเดียวมีแต่รถตู้เวฟ คันเดียว เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันครับผม เวฟมีอะไรเนาะข้างใน มีแต่โครงกับขี้ฝุ่น มาแล้วครับหนึ่งอย่าง นี่นะครับ มีไฟบอก นะครับ ขึ้น fast charge ด้วยนะครับ ชักสนุกเลยในการเดินทาง รอนะครับ มีไฟด้วย รู้กันครับผม เดี๋ยวมาชมกันนะตอนเสร็จนะ เรียบร้อยแล้ว นะครับ crash bar นี้พี่หมูโคราชนะครับ สั่ง เอาแบบวางขาได้นะครับ ต่อไลท์ครับผม ของ FS ครับ นี่ครับ ยาวเลยครับผม เดี๋ยวเทสในที่มืดกันครับผม ใช้ได้ดีขึ้นชัด เร็วด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับอยู่กรุงเทพ วิ่งงานออกต่างจังหวัดคุมสีดำครับผม มาครับ มืดนิดนึงนะครับ ให้มาดูแสงกันนะครับ นี่นะ อันนี้ ที่ชาร์จไฟนะครับ ชาร์จเร็วนะครับ ส่วนการเปิดไฟ ต่ำครับนี่นะครับไฟหน้านะครับ นี่ครับ สว่าง ยังไม่ได้ตัดเส้นแสงนะครับ แล้วก็ เมื่อเปิดไฟสูงนะครับ นี่คือยังไม่ได้ตั้งไฟนะครับ ก็ เดี๋ยวรอตั้งไฟอีกทีนึงนะครับ crash bar ของพี่หมูโคราชนะครับ เป็นแบบวางเท้าได้นะครับ พร้อมเดินทางยาวๆครับ โอเคนะครับ ต้องขอบคุณ น้องเลยนะครับ สลันนะครับ ที่ร้านทำแต่ ประตูไฟฟ้ารถตู้นะครับร้านชื่อร้าน Perfect on Van นะครับ วันนี้ น้องจัดการให้ผมเรียบร้อยเลย เดินระบบไฟอะไรให้เรียบร้อยน่ารักมาก อย่ารักลมคอยร้อนครับ นี่ครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ เตรียมพร้อมเจอกันทางยาวครับ ขอบคุณครับ